สะเทือนทั้งวงการโซลาร์เซลล์ไมโครอินเวอร์เตอร์ Enphase IQ8P ขยายการรับประกันจาก 15 ปี เป็น 25 ปี ยาวนานที่สุดในตลาด เรียกได้เลยว่า รับประกันยังลูดบวช ไม่ใช่ครับ รับประกันยังลูกบวชไปเลย เบอร์หนึ่งของอเมริกาครองใจผู้ติดตั้งโซลาร์เซลล์ระดับโลก ปลอดภัย 2 เท่าด้วยระบบ Rapid Shutdown ตัดการทำงานแบบฉุกเฉิน กันน้ำกันฝุ่นในระดับ IP67 สามารถจุ่มน้ำได้เลยนะครับ ตัวนี้พี่หน่วงโปรโมทให้ด้วยการันตีครับดีจริง ใครว่าพี่หน่วง
ชื่อในวงการ
บางคนยังไม่รู้ว่า string inverter กับไมโครอินเวอร์เตอร์ต่างกันยังไง สรุปให้ฟังสั้นๆนะครับ เรื่องของเงาบังไมโครอินเวอร์เตอร์จะทำงานได้ดีกว่า แม้จะมีเมฆบัง หรือต้นไม้บัง หรือใบไม้บังก็แล้วแต่นะครับ เพราะเขาทำงานเป็น one on one คือ1ไมโครอินเวอร์เตอร์กับอีก 1 แผง เพราะนั้นการทำงานของเขาแยกการทำงานโดยอิสระจากกันนะครับ ไม่เหมือน string inverter ถ้ามีแผงใดแผงหนึ่งบังก็จะ drop ทั้ง string นะครับ หมดปัญหาเรื่องของความเสี่ยงที่จะเกิดเพลิงไหม้บนหลังคาของคุณ เปรียบเทียบแรงดันของไฟฟ้านะครับ ระบบ string กับไมโครอินเวอร์เตอร์ถ้า string นะครับจะเป็น DC High Volt อาจจะอยู่ที่ 500 โวลต์จนถึง 1,000 โวลต์ DC ซึ่งถ้ามีการ arc จะมีโอกาสที่จะเกิดการลามไฟหรือเกิดเพลิงไหม้ได้นะครับ ถ้าไม่มีระบบป้องกันที่ดี แต่ถ้าเป็นไมโครอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเขาแปลง DC ที่ใต้แผงกลายเป็น AC 220 โวลต์แล้วขนานกันนะครับ จ่ายเข้าสู่ตัวบ้าน เพราะฉะนั้นแรงดันต่ำและเป็น AC การ arc จะน้อยกว่านะครับ และถ้าเกิดการ short circuit หรือมีปัญหาเรื่องเพลิงไหม้เขาก็สามารถตัดการทำงานได้ที่ใต้แผงเลยครับ เรื่องราคานะครับไมโครอินเวอร์เตอร์จะสูงกว่า string inverter ไม่ได้มากมายนะครับ แต่ถ้าเทียบกับความปลอดภัยกับการรับประกันอินเวอร์เตอร์ยาวนานถึง 25 ปี ผมว่าอันเนี้ยโคตรคุ้มเลยครับ